สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง OHMSHOWstudio นะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับเครื่องชาร์จของ BTY นะครับซึ่งให้ขนาดการแท่นชาร์จมาถึงทั้งหมด แปด ช่องเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในเป็นยังไงบ้างครับผม
OHMSHOWstudio.
นะครับมาดูด้านในกันนะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ผมก็ค้นหาอยู่ราคาแค่ประมาณ สามร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ อันนี้เป็นกล่องกล่องสำหรับใส่ถ่านนะครับ ให้มา สอง อัน อันละสี่ สี่ช่องนะครับ ตัวนี้เป็นถ่าน อ่ามาดูถ่านกันนะครับ อันนี้ก็เป็นถ่าน สาม เอ นะครับ ได้มา สี่ ก้อน แล้วก็ถ่าน สอง เอ อีก สี่ ก้อนนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแท่นชาร์จ ตัวเครื่องชาร์จนะครับ ก็จะมีปลั๊กไฟมาให้ มีปลั๊กไฟก็เป็นเหมือนปลั๊กไฟเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปนะครับ ไม่ได้มีสายกาวอะไรนะครับ นี่ก็เป็นส่วนของตัวแท่นชาร์จนะครับ อ่าเรามาดูตัวแท่นชาร์จกันนิดนึง จะเห็นว่ามันจะมีสองล็อกเห็นไหมไอ้ตรงที่เสียบถ่านนะครับ แล้วมีรูตรงกลาง อันนั้นคือเป็นที่ระบายความร้อนนะครับ จะเป็นสองล็อกยี่ห้อ BTY นะ จะเป็นสองล็อกสำหรับใส่ สอง เอ แล้วก็ สาม เอ นะ เป็นรูๆขีดๆนี้เป็นช่องระบายความร้อนเขานะครับ เพราะว่าตอนชาร์จเนี่ยมันจะมีค่อนข้างมีความร้อนค่อนข้างสูงนิดนึงนะ ถ้าตอนชาร์จใครมาจับๆดูจะเห็นว่ามันร้อนนะครับ อ่า นี่ก็เป็นช่องใส่ปลั๊กไฟนะครับ วัสดุก็ดีเป็นพลาสติก เอ บี เอส อย่างดีเลยนะครับ จะได้นะครับ ดูการใส่ถ่านนิดนึงนะ ด้านบนจะเป็นบวกนะครับ เราพยายามใส่ด้านบวกก่อนแล้วดันก้นด้านลบเข้าไปจะใส่ง่ายนะครับ ใส่ด้านบวกก่อนปุ๊บ อ่า เขาจะบอกว่าอยู่ว่าบวกกับลบนะ แล้วก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ ใส่บวกก่อนแล้วค่อยดันดันลบเข้ามันจะง่ายนิดนึง นะครับ มาดูมาผมลืมให้ดูตัวถ่านนะแบบใกล้ๆครับ ก็เป็นไซเคิลเป็นโซนี่ผมไม่รู้ว่ามันโซนี่แท้หรือเปล่านะ โซนี่ไม่รู้ว่าโซนี่จริงหรือเปล่านะครับ ก็เป็นถ่านชาร์จ สอง เอ นี่เขาจะให้มาทั้งหมด สี่พันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ส่วนในส่วนของ สาม เอ นะ เดี๋ยวไปดูตัว สาม เอ กันนะครับ ส่วนของก้อนเล็ก สาม เอ นี่เขาจะให้มาทั้งหมดนะครับ เป็นความจุที่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ก้อนเล็กกว่านิดนึงนะ ความจุจะน้อยกว่านะครับ ก็เวลาเสียบเข้าไปในกล่อง เวลาเสียบเข้าไปในแท่นชาร์จก็จะลักษณะก็จะประมาณนี้นะครับ มันใส่พร้อมกันได้ คือหนึ่งช่องเนี่ยใส่ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้ง สอง เอ แล้วก็ สาม เอ แต่ใส่ สาม เอ แล้วมันจะเอียงๆแบบนี้นะ มันจะเอียงนิดนึงแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ชาร์จได้ปกตินะครับ เวลาเสียบชาร์จนะครับ จะค่อนข้างมีความร้อนนะครับ ตัวถ่านจะค่อนข้างร้อนนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันจะร้อนความร้อนค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับ ไฟจะแดงอยู่แบบนี้ ชาร์จครั้งแรกนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ ถึง ใช้เวลาประมาณ แปดถึงสิบ ชั่วโมงนะครับ ไม่ต้องตกใจว่ามันจะชาร์จนานนิดหนึ่งนะ ชาร์จครั้งแรกนะครับ เสียบชาร์จทิ้งไว้เลยนะ พอมันเต็มแล้วเนี่ย มันจะตัดเองนะ ไฟมันจะดับนะครับ เดี๋ยวมาดูเต็มแล้วไฟจะดับนะครับ อ่ะตอนนี้ก็เต็มแล้วนะครับ เต็มแล้วไฟดับหมดแล้วนะครับผมใช้เวลาชาร์จตรงนี้หมดแล้วผมก็รอนานกันนะก็กลัวเหมือนกันนะครับ ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับในการชาร์จครั้งแรกนะครับ ดูแล้วเนี่ยปลั๊กยังเสียบอยู่นะอ่าปลั๊กยังเสียบอยู่แบบนี้เปิดสวิตช์อยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่ามันตัดไปแล้วมันดับไปแล้วนะครับ ชาร์จครั้งแรกเลยนานหน่อยนะประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครั้งแรกของผมนะครับตรงนี้นะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปนะ ใครกำลังมองหาถ่านชาร์จอยู่ผมว่าสมัยนี้มีใช้ไว้ก็ดีว่าอุปกรณ์หลายๆอย่างรีโมงรีโมทอะไรพวกคือจริงๆแล้วอ่ะผมมาซื้อมาใช้กับไอตัวไมค์ไมค์ wireless เนี่ยต้องใช้ถ่านเนี่ยก็เดี๋ยวจะซื้อตัวถ่านมาอีกนะครับ ก็ใครสนใจก็ตามลิงก์ไปแล้วกันนะราคาไม่แพงแล้วนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ